สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วเด้อกับสองสาวไหม Channel พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาบุกครัวสาวพิมพ์เนาะ สิมาตำสู่กันกินพี่น้อง สิมาตำสู่กันกินเนาะ คืออยากแต่เฮงแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยอัน ฮุบเครื่องฮุบของมาตำอยู่พี่ กินผู้เดียวก็บ่แซ่บ
ตุยนางบัง
มาซุ่ม
จุ่มแกงหน่อไม้หม้อบางใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ซุ่มเข้ามาเบิ่งแหน่ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำแหน่นี่เนาะ เครื่องตำของเฮา แบกมาแต่เพื่อน กินผู้เดียวมันก็บ่อร่อย เอายับเข้ามาให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งใกล้ๆในโคกนี้ นี่ ทำบินเขาก็ใส่หมักเพชรลงไปก่อนพี่น้อง เอาให้มันจวดจาดไปเลยเนาะ
เป็นแต่แสบดากกิเลย
<laughs> เอาแบบอันได้ไปไว้มาสาแล้วเนาะ
แสบดาก
เอาให้มันสมน้ำสมตอนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่ามื้อนี้ซีมือสมัยสิขายออกหรือบ่เนาะ
เขายัน ขนมยันจะไม่เล็กผิดก่อน
รู้สึกอยากอิหยังที่แบบมันรสชาติจัดจ้านนะพี่น้อง
จุดจ้า
อย่าลิ้นมันตุ้ยมันแซ่บ
จุดจุดจ้าจ้า
มันแซ่บมือ
ปิดหมักพริกวนไป ส่ำนี้บ่พอขออีกจักหน่อยเพิ่นว่า
เน้นมักพริกอันมักพริกแดงเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ยโคกก็กำลังตำข้าวเบื่อแล้วเนาะสาวพิมพ์พาเพลินเพิ่นแกงหน่อไม้
บ่ใส่มักพริกหาวยันมันเผ็ดโพดยันเด็กน้อยกินบ่ได้ เน้นมักพริกแรงนะคะ
ทำไมทางในมันบอกเอาออกบอก
หนึ่งบวง
เอาไหม
สองบวงเอาเบิด
นี่
มีทั้งตำแล้วก็แกงหน่อไม้ ตำมะหุงแกงหน่อไม้ปลาทุ
จากมันสิเข้ากันหรือบ่เนาะ
คือบ่เป็นตำมะหุงปิ้งไก่แน่เนาะ เป็นตำมะหุงแกงหน่อไม้อะตำตำตำพี่น้องเลย
กิ๊กกิ๊กกักกักกิ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักกิ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักกิ๊กกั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 ก
จะอิหยังอะไรกะ
อืม ได้ที่
ปลาทุ เอาแบบนัวนงไปเลยเนาะ
บ่ละ
มากระตุกนะ
นะเนาะ กินแฮมเบิร์เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินน้ำกัน
บอ
งานนี้บ่ผิดหวังแน่นอนเนาะฝีมือสมัย
ฮึฮึไอ้บ้านสิเอามือตะได้
ใช่แล้วพี่น้อง สวดยอด เดี๋ยวจัด จัดขนมจีนใส่หนามันก่อน
อ่ะ
เป็นสีอย่างมาเอา
เพื่อนว่าขนมจีน
ยอมห้าร้อยสิบเอา
อันนี้ก็บ่อยากเป็นจับปันไดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นใส่ถุงมาแล้วก็ หดเนาะ
อุ้ย
สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็คือ อาหารของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามาซิมนำกันเนาะ สีมือสมัยมื้อนี้สิเป็นอะไร มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มากินกันอยู่เพื่อนสาวพิมพ์พาเพื่อนเพิ่นเนาะ
แกงมาใหม่พร้อมพี่น้อง
กินผู้เดียวบ่แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเฮามายุบตำก่อน รุ่นอยู่ได้นี่นะ อืม
งัด
นี่ อืมแซ่บ เผ็ดเผ็ด
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเพลนำกัน
สิฮอดบ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย มีแกงมาใหม่
ผักกับของเฮากับ มีผักสลัดแล้วก็มีถั่วพูเนาะ ชื่อมาเมื่อเช้านี่ แล้วก็มีหมากกระถิน มีแกงหน่อไม้พร้อมถ้วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มามามากินนำกัน
ดูนะครับรับเลย
นี่ ตำข้าวปุ้นเกิดกับตำข้าวปุ้นด้วย
ชิมแกงแกงหน่อไม้ชาวพิมพ์ก่อน ไปซื้อมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง
แกงมาใหม่จะมาห่อนะ อืม แล้วก็ลูกหมู
หมักถั่วพู บางคนก็สิกิน บางคนก็สิมัก บางคนก็สิบ่มักพี่น้อง
สพิมพ์งัด
โอ้ย พออนุญาตเอามือยุ้มเนาะ เอามือยุบ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันจึงแซ่บ
กินความหิวๆมันจังแซ่บ
ตั้งกล้อง
ยุ้มกับผักสลัดก่อน
ตั้งกล้อง
อืม เอาคำใหญ่ๆสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ
จะอ่ะ นี่ เนาะ อยากไป
แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ปรุงรสชาติมาปรุงเค็มเพื่อขนมจีนเนาะเพื่อข้าวปุ้นนี่แหละ มาพี่น้องกินน้ำกัน คำสุดท้ายเนาะ โอ้ยลมกับพอลมพี่น้องเอ้ย
มองอื่นก็บ่นั่ง
เอ้ยกินนะแม่นี่ กินได้
แซ่บหลาย
ตลกนะจ๊ะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บพร้อม อืม
สบายดีกล่องแม่
สบายดี
สำหรับคลิปนี้กัน สมัยขอจบไว้เพียงสำนี้ก่อนพี่น้อง เพชรหลาย ไปกินน้ำก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงสำนี้พี่น้องเอ้ย เอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไหมเนาะ จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวไหมเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย